นี่เครื่อง แห้งๆเลย ไล่มาเรามาดูที่โครงสร้างรถโตโยต้าชัดๆเห็นไหมแต่ตัวนี้สามารถเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวที่มีเป็นเบาะ ที่สำหรับผู้สูงอายุได้เลยเป็นรถเข็นได้เลยนะมาบอกก่อน book service ครบนะครับเข้าศูนย์เช็คเลขไมล์เลขตัวถังได้เลย
บอยออโต้กรุ๊ป
ถ้าคุณเป็นคนครอบครัวใหญ่นะฮะและอยากได้รถนะฮะที่ไปเที่ยวไหนก็ได้หรือว่ามีอากงอาม่านะหรือคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุและอยากใช้รถคันนี้เอาไปทำเป็นรถเข็น VIP บอยพูดได้เลยครับที่บอยพูดมาทั้งหมดนั้น รถคันนี้ ทำได้ครับ Toyota Majesty ครับเป็นเครื่อง 2.8 นะฮะเป็นตัว Standard นะครับเพื่อนๆคันนี้เป็นปี 2020 นะครับไมล์ 130,000 โลนะครับแต่บอยต้องบอกก่อนว่า รถคันนี้รับประกันที่ศูนย์บริการ 2 ปี 20,000 โล ตัวรถคันนี้ครับไฟหน้าเป็น double projector ให้แบบนี้มี LED ให้เรียบร้อยแล้วกระจังหน้าที่ค่อนข้างใหญ่นะบอยต้องบอกว่าเฮ้ย สวยมากนะพอด้วยความที่มันโครเมียมเยอะ มันทำให้มันดูแบบสวยจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนตัวนี้ครับมีไฟตัดหมอกให้ทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะฮะเซ็นเซอร์ในส่วนเซ็นเซอร์หน้าเนี่ยมีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะเรามาดูในส่วนของตัวนี้ ตัวเครื่องนะที่มาด้วยเครื่อง 2.8 นะเพื่อนๆดูนี่ เราต้องพูดก่อนเลยนี่ดูนี่เครื่อง แห้งๆเลย ไล่มาเรามาดูที่โครงสร้างรถโตโยต้าชัดๆเห็นไหม นะครับน็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีขยับเลยนะเป็นแก้มสวยๆแบบนี้ไล่มาที่คานมาแบบนี้ นะครับดูนี่ซีลฝากระโปรง นะฮะไล่ฝั่งนี้มาเลยนะฮะสวยๆแบบนี้ โอเคนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะผมต้องบอกแบบนี้ซื้อรถยาวแต่ถูกเข้าว่าครับเพราะว่า รถอันเนี้ย ใช้เนี่ยเหมือนบ้านหลังหนึ่งเลยจริงเรามาดูในส่วนล้อครับรัดมาด้วยยางกู๊ดเยียร์แบบนี้นะฮะเป็นตัว SUV นะฮะ คันนี้นะเพื่อนๆดู สัปดาห์ที่ 7 ปี 24 เพิ่งวิ่งมาอยู่ประมาณแค่ประมาณปีหนึ่งเท่านั้นเองนะครับปีหน่อยๆนะครับ แล้วก็ดอกยางดอกเยิงเนี่ยอยู่ครบเลยกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเป็นโครเมียมแบบนี้นะฮะกุญแจเป็น Push Start Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะฮะภายในก็มีในส่วนของตัว Cruise Control ให้ Multifunction ตรงพวงมาลัยให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เบาะนะฮะเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับหน้าจอ DVD Air Digital มีให้ครบอยู่แล้วนะครับมาพาไปต่อกันในส่วนของตัวนี้เลยแล้วก็ในส่วนตัวนี้เขาสามารถแต่เพื่อนจะไปทำประตูไฟฟ้าได้ไหม ทำได้นะครับแต่อันนี้พอมันตัว standard มันก็ยังเป็นประตูที่เป็นประตูธรรมดาอยู่แต่ตัวนี้สามารถเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวที่มีเป็นเบาะ ที่สำหรับผู้สูงอายุได้เลยเป็นรถเข็นได้เลยนะมาบอกก่อนนะตัวนี้ดูทั้งหลังคาเอ่ยมีทั้งแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็หลังคาที่สวยๆแบบนี้คือภายในคันนี้เบาะเนี่ยสวย สวยมากๆเลยเพื่อนๆโอเคนะครับเรามาดูข้างหลังต่อ ข้างหลังตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนไฟท้าย LED แบบยาวแบบนี้ครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะเขียนด้านล่างว่า Toyota Majesty แบบนี้นะครับ ตัวนี้ต้องมีกล้องหลังมาแล้วแน่นอนถ้าเดี๋ยวนี้ไม่มีกล้องหลัง พี่ต้องระวังเลยนะครับเพราะว่ารถมันสูงมากเดี๋ยวนี้ มาดูในส่วนของตัวโครงสร้างครับ ฝาท้ายหลังนะฮะเดิมๆแบบนี้เลย ดูเม็ดสปอตครับ รถเราสวยจริงๆ เราคัดมานะครับ นี่คือวิธีการพับเบาะที่เราโชว์ให้พี่ดู เพราะฉะนั้นถ้าเวลาพี่จะพับเบาะฝั่งนี้ไปด้วย สำหรับคนที่บอกว่าพี่บอยครับ ผมเนี่ยมีในส่วนของตัวนี้แล้วก็สามารถขนของได้ด้วยไหม ผมพับให้พี่ดูครับ เราต้องบอกเลยว่าพอพี่เห็นแบบนี้ปุ๊บขนของขนอะไรได้เยอะเลยนะฮะคือ Majesty ตัวนี้ได้ทั้งขนคนขนของและได้เครื่องดีเซล คือเครื่องดีเซลเนี่ยมันประหยัด นะครับ มันจะไม่เหมือนเบนซิน ถ้าเพื่อนๆรู้จักในส่วนของตัวเวนจูรี่อ่ะโอ้ยถ้าเป็นเครื่องแบบเครื่องเบนซินอย่างนั้นนะส่วนใหญ่เขาต้องเอาไปติดแก๊สกันนะฮะ ตัวรถเดิมๆสวยๆแบบนี้นะฮะ ผมพามาดูนี่นิดนึง book service ครบนะครับ เข้าศูนย์เช็คเลขไมล์เลขตัวถังได้เลยนะครับ แล้วก็ รถคันนี้ นะครับ เป็นรถของ ในส่วนของ Toyota Leasing มาก่อน เรามาดูหน้า 16 18 ไม่มีอะไรครับ สบายใจหายห่วง คันนี้ถ้าคุณสนใจคุณอยากได้ วันนี้นะครับ ราคานะอยู่ที่ 1,249,000 บาท ผ่อนต่อเดือนนะครับ เดือนละ 20,000 บาทนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทเดียวครับ เรารับประกันหลังการขายให้ 2 ปี 20,000 โล 247 รายการ แถมช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 3 ปี ไม่ว่าท่านจะแบตหมดฮะ ยางแบนนะครับ กุญแจหายนะฮะ หรือรถเสีย บอยดูแลให้พี่ 3 ปีทั่วประเทศไทยครับ ใครสนใจทักมาบอยกรุ๊ปรามคำแหง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดหัวใจให้บอยด้วย บ๊ายบาย
บอย ออโต้กรุ๊ป